สวัสดีค่ะ พี่ยอด อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คลิปนี้เป็นของน้องแฝดนะคะพี่ยอด
ครับ
ค่ะ น้องแฝดงวดที่แล้วเนาะค่ะน้องแฝดงวดที่แล้วเข้าทั้ง59ทั้ง56 65เลยเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ อันนี้คือของน้องแฝดเนาะค่ะเลขน้องแฝดแม่น้องแฝด
ครับ
597นะพี่ยอดนะแม่น้องแฝด
ครับ ครับ
แล้วก็ตัดออกมาให้ก็มีทั้ง59ตรงๆเลยเนาะค่ะแล้วก็56อันนี้ก็กลับ5665เนาะ ถ้าเกิด597ถ้าเกิดเป็น597เนาะถ้า7เป็น6เนาะพี่ยอดเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
หมุนเอาก็จะได้3ตัวอยู่นะ
ครับแต่รอบนี้เด็กแฝด ให้ทั้ง3คนเลยนะครับอาจจะเยอะหน่อยเนอะครับ
โอ้ น้องแฝดให้ น้องแฝดให้3คนเลยเหรอ
ครับ3คนเลยงวดนี้
น้องแฝด3มันแฝด3คนเนาะค่ะ เดี๋ยวได้ค่ะขออนุญาตเขียนข้อนี่กัน น้องแฝด3
แม่เขาก็ให้อยู่ตามหางแต่ว่าจะเอาหมดหรือมันเยอะไปไหม
น้องแฝด3นะคะ
ครับ
งวดวันที่16เนาะ16
ครับ
เดือน10 67อ่ะขอใช้เป็นตัวย่อกันแล้วกัน ให้มา3หางบ่ค่ะ
3หางเลยครับ ครับ
แฝด3คนให้มาทั้ง3คนเลย ค่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะพี่ยอด ไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ มีตัวไหนบ้างคะพี่
เลขแฝด3คนนะครับเขาให้มาวันที่16ตุลาปี67รัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
ให้มา8คนแรกให้567ครับ
3ตัวเลยเหรอคะพี่
ครับครับ3ตัวเลยแล้วก็ล่างให้70ตัวเดียว
567นะคะ ล่างให้อะไรนะคะล่างให้
70ครับ
ล่างให้70นะคะ
ครับแต่เราก็บอกให้เขาซื้อทั้งบนทั้งล่างกันไว้ดีกว่าแก567 67แล้วก็70ครับนี่8คนแรกครับ
ค่ะ
8คนที่2ให้272ว่าเห็นเลขแดงร่าเลยก็บอกงั้น
272นี่เลขแดงล่า
ครับ เออ 272 แล้วก็ 72 เออ
ตัดก็เป็น 72 เนาะพี่เนาะ
ครับ เออ แล้วก็ และคนที่สามให้ 348 ครับ แล้วก็ 48 มีแค่นั้นแหละ
คนที่สามให้ 348
ครับ แล้วก็ 48
48 ออกลาวไปแล้วนะ
ครับ
ไปเพื่อนบ้านเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
เสียดายนะ
ไปเพื่อนบ้านแล้ว
<laughs> เพิ่งบอกกันเมื่อวันนี้ใช่ไหม
ครับ
แม่เขาเพิ่งบอกวันนี้เหรอพี่
ครับ
ถ้าบอกเมื่อวานนี้ไปเพื่อนบ้านเลยนะนี่เนาะ 48 เนาะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เป็นสามตัวก็ตัดเอาเนาะ ตัดเอาจากเลขสามตัว
ก็ 48 มั่ง 72 มั่ง งั้นนี่แหละ
272 นี้ตัดง่ายเนาะค่ะ 72 27 นะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เพราะอันนี้ก็อย่าง 567 นี่ 567 ก็ตัด 67 57 เนาะ
ครับ ครับ
เลขสองตัวก็จะมีเนาะ 57 แล้วก็ 67 เนาะ
ครับ
นี่ที่ตัดออกมาจากตรงนี้เนาะค่ะ แล้วก็ ครับ 72 27 อันนี้ก็ 48 อันนี้ตัดเป็น 48 แล้วก็ 38 เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
นอกนั้น FC ก็ตัดได้ 72 27 อันนี้ตัดมาจากเลขสามตัวค่ะ
ครับ จะตัดให้ไปก็มันเยอะไป ก็ตัดเอาเอง
เนาะ เผื่อไปตรงเลขชอบเลขในใจมี
ครับ เพื่อว่าเขาถูกใจเขาก็ตัดเอา ถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่าอย่าง ไม่ว่าอะไร
งวดที่แล้วแม่น้องแฝดได้เยอะไหมพี่ยอด น่าจะเยอะอยู่
ก็ได้ 500 ครับ ได้ 59 500 ทุนนะ เฉพาะทุน 500
จ้ะ ได้ 59 500 ดิ
ครับ
ก็ถือว่าแกก็ได้อยู่เรื่อยๆ เนาะ แม่น้องแฝดเนาะ
ครับ ครับ ได้เรื่อย ได้เกือบทุกงวดแหละ
ทุนแกเยอะ
ครับ ทุนเยอะเขาก็สับเอา ก็สลับตัวเอา ตัดหน้าตัดหลังก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเข้า
<laughs> เนาะ ยังไงก็ต้องเข้า โอ้
ครับ เราไม่มีทุนตัดไม่ได้ก็หงายท้องหงายไส้เหมือนเดิม
เนาะ หงายท้องหงายไส้เหมือนเดิมดิ อ่ะ ขอทวนตัวเลขนะคะ แนวทางของแม่น้องแฝดมีตัวไหน แม่น้องแฝด
มี 26 27 28 นี่แหละครับ
อ๋อ ของแม่น้องแฝดมี 26 27 28
ครับ
นี่ของแม่เนาะค่ะ ของคุณแม่
ครับ
แม่น้องเนาะ มี 26 27
28
28เนาะค่ะ
ครับ
อ๋อของแม่น้องมีอยู่3หางเนาะค่ะ
ครับครับ
แต่งวดที่แล้วก็เป็นเลขของแม่น้องเข้าเนาะ เลขของคุณแม่ของน้องที่เข้าเนาะค่ะ
ครับ
แม่ก็ฝันเหรอพี่
แม่ก็ฟันได้ครับ
แต่ฝันยังไงเขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเนาะ
ครับเขาไม่ได้เล่าให้ฟังแต่เขาก็
โทรมาบอก
เข้าอยู่ครับ
จ้ะ เอา
ครับ
เลขน้องแฝด3เนาะค่ะมี3ตัวอยู่3ชุดเนาะค่ะให้คนละ3ตัวแต่ไม่รู้ว่าน้องคนไหนที่ให้เข้างวดที่แล้วโอ้ยงวดที่แล้วของเลขของคุณแม่เองเนาะของแม่ฝันเนาะ
ครับ ครับ
ก็มี567เนาะค่ะ
ครับ
272คนที่2คนที่3ก็348เนาะ567แล้วก็ล่างเขาให้มา70
ครับ
แล้วก็ตัดออกมาจากตรงนี้ก็มี57มี67เนาะค่ะ
ครับก็ให้การบนล่างเลยครับ
แล้วก็ 56อย่าลืมตัดด้วยเด้อ FC 56นี่56ตัดเอาด้วยเลยค่ะ ตัดให้ก็จะว่าเยอะเนาะเดี๋ยวก็จะว่าเยอะอีก
ครับ
72เนาะค่ะตัดออกมาจากตรงนี้คือ72อย่าลืมกลับ27ด้วยเด้อค่ะ แล้วก็348ตัดออกมาก็48แล้วก็38เนาะค่ะ38แล้วก็32 3 34ด้วยนะ แต่34นี้ตัดเอาก็ได้เนาะ
ครับ
FC ตัดเอาเลยถ้าชอบ
ครับ
แล้วก็คุณแม่ของน้องแฝด อันนี้แกน่าจะฝันได้เนาะหรือยังไงไม่รู้ ใช่ไหมพี่
ฟันได้ครับ
แม่น้องแฝดฝันได้26 27 28เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คืองวดที่แล้วเนอะงวดที่แล้วของแม่น้องแฝด ที่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
อันนี้59เข้าล่าง5665นี่ออกข้างบนนะ665กลับเป็นตัวกลับเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางของน้องแฝด3กับคุณแม่ ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะ ของ
ครับ
นี่ค่ะ พี่ยอดน่าจะฝันดีเนาะ
ครับไม่เห็นฝันอะไรเลยครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวบังคับฝันได้ไหมนี่ แบบบังคับฝันพี่ยอดบางทีแกก็ฝันเข้าเนาะเป็นช่วงๆเนาะค่ะพี่ยอดเนาะเลขพิเศษไม่ได้ทำเหรอคะช่วงนี้
ไม่ได้ทำครับคือล่างก็ที่ผมให้ไปแล้วนะคือให้พิเศษคือ48เม็ดเดียวครับ
อ๋อค่ะ48เม็ดเดียว
ครับแต่ก็ให้ FC กันบนล่างหมดเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ FC เนาะพี่ยอดอวยพรให้ FC หน่อยค่ะงวดนี้ แทนน้องแฝด
ครับก็ขออวยพรให้ FC ของอาจารย์ยอดและเด็กแฝดแล้วก็ช่อง FC ของช่องโจพารวยทุกท่านนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนี้ก็อาจารย์ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยกันรวยๆกันยกช่องนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะกลับขอบพระคุณค่ะอาจารย์ยอดค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ พี่ยอดที่ให้แนวทางน้องแฝดสามมาให้ FC แฟนช่องทางช่อง YouTube โจพารวย ได้รับชมกันค่ะค่ะน้องแฝดเคยเข้าติดกันมาเป็น10กว่างวดแล้วเนาะค่ะ เคยเป็นช่วงที่ผ่านมาเนาะค่ะ เป็น10กว่างวด ช่วงปลายมากอะห่างแหน่จักหน่อยเนาะค่ะกับงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะก็รับชมรับฟังพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยในเด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ใบไหนเป็นโชคเป็นลาภไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้รวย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 แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นอีกนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ